สวัสดีครับวันนี้เรามาชมเจ้า ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กันนะครับ อันนี้นะครับอยู่ CUB House Ubon นะครับผม อันนี้คือตัวจริงเลยนะครับคันจริงครับ
คันนี้ออกมาก็พิเศษแล้วนะพี่ครับผม ตัวนี้ ซี ที เป็นตัวอะไรนะพี่แจ๊คชื่ออะไรนะ City Tail
ดูเสีย
City Tail ตัวนี้มันจะ run number อยู่ในตัว Limited ของ ซี ที มันจะมี ซี ที มันจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คันที่ run number ที่เป็นตัวแต่งออกจาก
อ๋อ
APHonda เลยครับผม ตัว City Tail ตัวนี้จะมีอยู่ร้อยคันนะครับ แล้วก็ตัวสีน้ำตาล สีน้ำตาลนี่จะมีแค่ ห้าสิบ คัน
ห้าสิบคัน
ครับผมใช่ครับ
คือมีมีสองสีใช่ไหมครับตอนนี้
มีอยู่สองสีใช่ครับ
น้ำตาลกับแดง
น้ำตาลกับแดงใช่ครับพี่
อ๋อ
แต่ตัวนี้จะเป็น City Tail ซึ่งมันจะมีอยู่แค่ร้อยคัน
อ๋อ
ก็คือตัวนี้ก็คือหมดแล้วหมดเลย แต่ตอนนี้ก็คือปิดรับจองไปแล้วครับ <laughs> ตัวนี้ก็คือ
<laughs> อยู่อยู่นี่ก็คือหมดแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
อ่าครับผมตัวนี้ก็คือไม่เพียงพอกับความต้องการของลูกค้า
แล้วคันคันนี้ไปหรือยังครับคันนี้
ไปแล้วพี่
อ๋อ
<laughs> จริงๆก็คือคันนี้ไปแล้วครับผม
ไปแล้ว
โดนจองไปแล้วตั้งแต่วันเปิดตัว
โอ้
ครับผมก็คือรอแค่ลูกค้าทำสัญญาแล้วก็รับรถแค่นั้นเองครับผม
อยู่อยู่อยู่อุบลนี้ได้มากี่คันครับ
อยู่อุบลตอนนี้ ใน CUB House
ครับ
ตอนนี้ได้มาแค่แปดคัน
อ๋อ
ครับผมก็คือ
ก็ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วใช่ครับพี่ครับ
อ่า เร็วมาก
ก็คือ <laughs> เร็วมากครับผม สวยสวยครับพี่ดีไซน์ก็สวย
ใช่ครับ
ตัวนี้ออกแนวสไตล์สำหรับคนที่เหมาะ ออก ไปทำภารกิจข้างนอกมากกว่า
อเวนเจอร์ทัวริง
ครับผมใช่ครับพี่ใช่ครับ
สไตล์เข้าป่าหน่อย
ใช่ครับพี่แต่
โอ้สวยดี
ไปสไตล์เข้าป่าแต่ไปคนเดียวพี่ หลับบ่อตัวนี้มันใหญ่มาก <laughs> หาคนซ้อนก็ลำบากติดท่อเลยแหละครับผม สวยสวยครับพี่ ก็จะมีใน Seat Detail ตัวนี้ก็จะมีที่มันต่างขึ้นมาก็จะมีพวก accessory ที่เป็นอะไหล่แต่ง
อ๋อ
ครับผมที่ใส่มาติดกับตัวรถ แต่ถ้าเกิดว่าในลูกค้าที่ไม่ซีเรียสในเรื่องของ number
อืม
number ตัวที่ run มา ก็จริงๆก็คือในทาง Cub House เราเนี่ยจะมีอุปกรณ์ตกแต่งให้
มีให้เนาะอ๋อ
เหมือนกันกับ Seat Detail เลยครับผมเพียงแค่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ซีเรียสในเรื่องของ number ในตัวเลขเครื่อง
ครับ
ครับผมก็คือในทางร้านเราก็คือสามารถตกแต่งให้ได้เลย
ได้เลย
ใช่ครับพี่ครับ สวยๆครับพี่
อุปกรณ์แบบนี้ก็คือแต่งมาเลยนะครับหรือว่า
อ่าใช่ครับคุณพี่ตัวนี้ก็คือที่ตามทาง
อ๋อ
APHonda แต่งมาก็คือจะเป็นเซตนี้เลยทั้งหมด
อ๋อเซตนี้เลย
ใช่ครับพี่ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีกี่รายการนะพี่แกสิบสี่รายการ สิบหกรายการ สิบหกรายการที่ Seat Detail ใช่ครับคุณพี่ครับผม
สิบหกรายการ
ก็ราคาเพิ่มจากตัว standard ขึ้นมา ตัว standard ราคาอยู่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย
แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย
ใช่ครับคุณพี่ ตัว Seat Detail สีแดงคันนี้จะอยู่ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
ก็คือมีของแต่งมาประมาณหนึ่งแล้วอ๋อครับผม
อ่าใช่ครับคุณพี่ใช่ครับผมใช่ครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่อง accessory ที่มีรายการอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มขึ้นมาครับผม แล้วก็ในอุปกรณ์ตกแต่งทุกชิ้นใน Seat Detail ใน Cub House เรามีขาย ครับผม ถ้าเกิดว่า ลูกค้าที่สนใจอยากจะได้เป็นตัว ที่เหมือนกับว่าเราแต่งเอง อยากเลือกใส่ชิ้นไหนก็ได้ครับพี่ที่ตามของ Seat Detail เลย
อ๋อครับผมครับผม
ในร้านเราก็มีด้วย ครับ สวยๆครับพี่
สวยครับผมอ่าเดี๋ยวเราดูตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราเราไปดูตัวตัวหลักแสนกันบ้างนะครับโอเคไปครับ
<laughs> อ่า อ่าครับผม ทางนี้เลยครับพี่ ครับ ตามมาเลยครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น คันที่ tracking ตัวนี้จะเป็นตัว
หย่อนปะ
บอกว่า limited ที่เป็นสีน้ำตาลครับผม ตัวนี้ ถามว่าพิเศษจากตัวเมื่อกี้ตัวสีแดงยังไง ตัวนี้จะมีในส่วนของกล่องตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับผม และก็ตัวโช้ค ตัวโช้คด้านหลังครับผม
อ๋อปรับปรับได้ไหมครับหรือว่ายังไงอ๋อครับผม
อ่า ปรับได้ครับพี่ ตัวนี้มีปรับระดับได้ครับผม อ่า เป็นของ Racing Boy
อ๋อ
ครับผม ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาในส่วนของ ตัวนี้ แล้วก็กล่องอุปกรณ์ตัวนี้ใส่เบ็ด
กล่องอ๋อ
หรือจะใส่เป็นเต็นท์ก็ได้พี่ครับผม
กระเป๋านี้ด้วยไหมครับ
สำหรับ ใช่ครับพี่กระเป๋าด้วย
อ๋อ
แล้วก็จะมีเป็นหมวก custom
อ๋อหมวกคัสตอม
ของเบล ครับผมอีกหนึ่งใบที่แถมให้ครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ในราคาอยู่ หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ในราคาเงินสดใช่ครับพี่ เฉพาะสีน้ำตาลตัวนี้จะมีแค่ ห้าสิบ คันในไทย จะมีแค่นี้ครับผม หมดแล้วหมดเลย แต่ตอนนี้ก็คือปิดรับจองไปแล้ว ครับผม
อืม
ก็มันจะมี accessory เพิ่มขึ้นมาจากตัวเมื่อกี้ก็เพิ่มขึ้นมาจะมีตัวนี้ตะแกรงข้างหน้า
อ๋อตะแกรงหน้านะครับ
ครับผมใช่ครับพี่ ตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมาด้วย ส่วนตัวนั้นจะไม่มีจะมีแค่ accessory เล็กน้อย จะเป็นพวกการ์ดแฮนด์ตุ้มปลายแฮนด์อย่างเงี้ย แล้วก็การ์ดไฟหน้า แต่ตัวนี้ตัวนี้กันเครื่องตัวนี้เนี่ยจะมีทุกคันเลยนะครับ ส่วนรถรุ่นนี้ก็จะเป็นล้อหน้าเนี่ยจะเป็น เอ บี เอส นะครับคุณพี่จะเป็น เอ บี เอส ข้างหลังจะเป็นดิสเบรกครับผม ตัวนี้มีแค่ห้าสิบคัน แต่ถ้าเกิดว่าก็จริงๆก็คือในร้านเราแต่งได้เหมือนกัน
ห้าสิบคัน อ่าครับ
อย่างนี้อุปกรณ์ตกแต่งก็คือจะขายในเฉพาะ CUB House อย่างเดียวที่อุปกรณ์ตกแต่งที่อยู่บน ซี ที
ก็คือสำหรับว่าใครซื้อตัวธรรมดามาแต่ว่าอยากได้แบบนี้ก็มีให้อ่า
นะครับ อ่า ใช่ครับพี่ มีให้ที่นี่ครับผมก็
โอเค
แต่เราต้องเข้ามาสั่งจองก่อน เพราะว่าออเดอร์เราก็ค่อนข้างไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมก็คือต้องเข้ามาสั่งก่อน เพราะว่าอุปกรณ์จริงๆก็คือ เริ่มเริ่มเปิดตัวที่อะไรเข้าก็คือลูกค้าก็ใส่ติดไปมั่งแล้ว <laughs> ครับผมแต่ครับผมแต่ว่า ในรถในสต็อกของเราก็ไม่เพียงพอกับลูกค้าใช่ครับคุณพี่ก็ยังปิดรับจองเรื่อยๆ
ไม่เพียงพอ
ส่วนที่เป็น limit ไอตัวธรรมดาตัว standard ก็คือรับจองเรื่อยๆตอนนี้ครับผมใช่ครับ
ครับ
แต่ตัวที่เป็นตัว ตัวพิเศษเนี่ย ตัวนี้ก็คือปิดรับจองไปแล้วครับ ส่วนนี้ก็พี่เดินเดินดูรอบๆก่อนครับ
ได้ครับ
<laughs> ตัวนี้จะเป็นคันที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับพี่
อ๋อร้อยหนึ่ง
ใช่ครับ เราจะดู serial number มันจะอยู่ด้านหลัง เราดูจากตรงนี้ได้ อ่า มันจะ run number จะอยู่ตรงนี้ ครับผม คันที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับผม จะอยู่ที่อุบล และคันที่ปล่อยไปเมื่อกี้น่าจะเป็น หนึ่งร้อยสี่
อ๋อ
ปล่อยไปเมื่อกี้ครับผมใช่ครับคุณพี่ไปเมื่อกี้เลยสดๆเลย
อ๋อเห็นขึ้นหลังกระบะไปแวบๆอ๋อ
ครับผมคันที่หนึ่งร้อยสี่ ครับ
เนี่ยนะครับดูโช้คหลังฝั่งนี้นะครับที่ว่าปรับได้นะครับฝั่งนี้น่าจะชัดหน่อยนะครับ นี่นะครับเกี่ยวปรับอยู่ข้างบนนะครับ
อินเสิร์ตอันนี้หรอ
เดี๋ยวเราขอบคุณพี่ครับ
อ่าครับผม
ครับ
เดี๋ยวยังไงถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับฝากไว้เลยนะครับที่
อ่า
CUB House อุบล ตอนนี้ก็ยังเหลือที่จองที่เป็นตัว
อ่าครับผม
standard สามารถเข้ามาจองได้นะครับ ตอนนี้ยังยังเปิดรับจองอยู่ที่เป็นตัว standard ครับผมที่ CUB House อุบลอ่าครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับผมขอบคุณคร
โอเคขอบคุณมากครับขอับคุณมากครับ
บขอบคุณครับผม
โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์พี่เขาไว้ด้านล่างนะครับเผื่อใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมโอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ว่ามัน เอ่อว่ามันสูงหรือว่าเตี้ยขนาดไหนครับจากรูปลักษณะรถนะครับประมาณนี้นะครับ
พอดีไหมครับ
นี่นะครับรูปทรงนะครับประมาณนี้ครับก็ สังเกตขาว่า พอดี สุดขาครับสูงสูงเอาเรื่องอยู่ครับอันนี้ก็คือผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับสำหรับ ผมว่าก็ได้อยู่นะครับ ระยะความสูงขนาดนี้นะครับเหมาะกับการขี่เที่ยวเล่นมากครับ
ขี่เที่ยวเล่นอยู่นะ
โอเค